กล้องตัวล่าสุดจาก Nikon นะอยู่ในมือผมแล้วฮะ Z แปด แล้วก็ Z เก้า ฮะวันนี้จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะเขาบอกว่า Z แปด เนี่ยทั้งเล็กลงเบาลงแล้วก็ถูกลงฮะรวมถึงมีฟังก์ชันของ Z เก้า เกือบทั้งหมดฮะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าฮะวันนี้ไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะผมต้องอนุญาตเล่าแบบนี้ก่อนนะ Nikon เนี่ยตัวท็อปสุดฮะอย่างที่รู้กันคือ Z เก้า ใช่ไหมตัวนี้ฮะ Z แปด เป็นน้องรองลงมาหน่อยฮะแต่ว่าเท่าที่ดูเบื้องต้นเนี่ยสเปคมันเหมือน Z เก้า เอา grip ออกเลยฮะสเปคแทบจะเท่ากันเลยนะความเก่งต่างๆของ Z เก้า ยกมาหมดเลยฮะบางอย่างอาจจะเก่งกว่าด้วยซ้ำฮะคิดภาพย้อนกลับไปตอนที่เป็น ดี เอส แอล อาร์ ฮะตอนนั้นเป็น ดี ห้า ใช่ไหม ดี ห้า เนี่ยสเปคของเขามันจะเหมือนแบบเทพไปเลยแบบสุดๆอ่ะแต่พอลงมาเป็นตัวท็อปที่รองลงมาหน่อยอาจจะเป็น ดี แปดห้าศูนย์ หลายคนคิดถึง ดี แปดห้าศูนย์ นะตัวนี้ฮะผมบอกเลยว่ามันแตกต่างพอสมควรนะเพราะว่า ดี แปดห้าศูนย์ กับ ดี ห้า เนี่ยตอนนั้นมันค่อนข้างต่างกันเยอะฮะแต่ว่า Z เก้า กับ Z แปด เนี่ยมีความต่างกันแค่ไม่เยอะฮะบางอย่างดีกว่าด้วยซ้ำฮะก่อนอื่นเลยฮะมาว่าถึง processor ก่อนเลยฮะ Nikon ใช้ EXPEED เจ็ด เลยฮะตัวเดียวกับ Z เก้า เลยฮะรวมถึง CMOS Sensor ที่เป็น Stack ด้วยนะ สี่สิบห้า ล้านนะตัวเดียวกับ Z เก้า เช่นกันนะตัวนี้ถือว่าเร็วแรงมากนะตอนที่เป็น Z เก้า เนี่ยอยากใช้มากนะแต่ราคาค่อนข้างโดดรวมถึงขนาดของ body เนี่ยค่อนข้างใหญ่ฮะแน่นอนตัวนี้ทำให้ถือง่ายขึ้นลงมาฮะวิดีโอ แปด เค มีให้เห็นในตัวนี้ฮะรวมถึงระบบ เอ เอฟ ต่างๆที่เป็น Deep Learning ของเขาฮะตัวนี้มีให้เห็นครับขนาดและน้ำหนักฮะแน่นอนว่าเล็กกว่า Z แปด แล้วก็ ดี แปดห้าศูนย์ ฮะรวมถึงน้ำหนักของเขาเนี่ยถือว่าเบาสุดเลยนะ เก้าร้อยสิบ กรัมฮะอันนี้รวมแบตรวมการ์ดแล้วนะถ้าเป็น ดี แปดห้าศูนย์ ฮะ หนึ่งพันห้า กรัมฮะแล้วก็ Z เก้า หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ กรัมด้วยกันนะฮะถือว่าเล็กและเบากว่าเยอะพอสมควรเลยทีเดียวฮะก่อนอื่นเลยฮะเรามาดูตัว Z แปด กันนะองค์ประกอบภายนอกมันต่างกับ Z เก้า ยังไงฮะหลายคนอาจจะเคยจับ Z เก้า มาแล้วนะจะเห็นว่ามันตัด grip ออกไปเลยฮะปุ่มฟังก์ชันที่อยู่ใต้จอของ Z เก้า เอาออกไปหมดเลยนะจอยสติ๊ก เอ เอฟ on ที่เคยอยู่ตรงนี้ฮะสำหรับใครที่ถ่ายแนวตั้งนะก็เอาออกไปฮะแต่ต้องบอกว่า Z แปด เนี่ยมี grip ขายแยกด้วยนะใครที่อยากติดหรือว่าถอดก็สามารถทำได้นั่นเองฮะปุ่มต่างๆภายนอกฮะถ้าดูคร่าวๆเนี่ยมันแทบจะเป็น Z เก้า เลยแหละคือปุ่มการจัดวางทุกอย่างนะเหมือนเกือบหมดเลยฮะสิ่งที่ผมเห็นว่ามันต่างกันน่าจะเป็นไอ้วงแหวนตัวนี้ฮะปกติเนี่ย Z เก้า มันจะนูนขึ้นมาแล้วก็เป็นแหวน drive นะ แบบอยากจะถ่าย single continue อะไรตรงนี้จะมีหมุนได้นะแต่ว่าถ้าไม่มีหมุนก็สามารถกดอันนี้แล้วก็ไปหมุน ข้างในจอได้นะ รวมถึงด้านหน้าตรงนี้ฮะมองไปผ่านๆอย่างเงี้ยเห็นเลยฮะว่าอันนี้มันเล็กลงนะ แซด เก้า เนี่ยจะมีพอร์ตที่เอาไว้ sync แฟลชด้วยฮะเป็นรุ่นแบบโบราณนะ ส่วนนี้ Z แปด ฮะก็จะเป็นพอร์ตสายลั่นอย่างเดียวแล้วฮะปุ่มต่างๆ มีเหมือนกันหมดเลยฮะส่วนถัดมาฮะพอมองไปที่รายละเอียดตรงนี้ฮะเปิดมาด้านบนตรงนี้ฮะเป็นอย่างไรฮะจะมีพอร์ตไมค์หูฟังมีให้เห็นฮะแล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เป็น Standard Type ใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะ ไม่เป็นไมโครไม่เป็นมินิแล้วฮะอันนี้จัดเต็มมาเลยนะ แล้วก็ด้านล่างฮะอันนี้เซอร์ไพรส์มากๆฮะ เอาพอร์ตแลนออกเลยนะแบบ แซด เก้า ควรจะมีพอร์ตแลนใช่ไหมอันนี้ไม่มีฮะแต่เท่าที่เห็นฮะมี ยู เอส บี ซี สอง พอร์ตด้วยกันฮะแล้วก็จะเป็นโลโก้ที่เป็นเหมือน ยู เอส บี นะไว้ถ่ายโอนข้อมูลไว้แบบว่าทำอะไรที่เป็นฟังก์ชันต่างๆฮะรวมถึงข้างล่างเขียนว่า พี ดี ฮะอันนี้แน่นอนเอาไว้ชาร์จฮะแล้วก็เอาไว้เสียบกับพวก power bank ที่เป็น พี ดี นะไม่ต้องมาถามว่าเฮ้ยช่อง ยู เอส บี ซี มันนะสามารถใส่ พี ดี power bank หรือเปล่าฮะอันนี้เขียนมาเลยว่า พี ดี นะส่วนข้างบนนะอยากจะไป sync อยากจะไปใช้ฟังก์ชันอื่นๆ ก็สามารถใช้ได้ฮะตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถเอาไปใส่อะแดปเตอร์ที่เป็น Type C ฮะมาเสียบแล้วก็แปลงออกมาเป็นรูพอร์ตสายแลนก็สามารถทำได้ฮะซื้ออะแดปเตอร์ตัวหนึ่งมาใครที่เป็นสายที่เอาไว้เสียบสายแลนนะก็ติดอะแดปเตอร์ไปตัวหนึ่งแค่นี้ก็จบแล้วฮะไม่ต้องมีรูสายแลนใหญ่ๆอยู่บนกล้องฮะอันนี้ก็สามารถออกแบบได้ดีมากๆด้วยฮะถัดมาฮะในส่วนของพอร์ตการ์ดของเขาฮะเปิดออกมาตรงนี้ฮะมีสองรูสองสล็อตนะหลายคนดีใจมากๆฮะเพราะว่าตอนนี้มันเป็น แซด เก้า เนี่ยเป็น ซี เอฟ Express แล้วก็ เอ็กซ์ คิว ดี เนี่ยทั้งสองพอร์ตเลยนะตัวนี้ ซี เอฟ Express หนึ่งฮะแล้วก็ใส่ เอ็กซ์ คิว ดี ได้ด้วยเหมือนเดิมอีกอันนึงที่งอกมาฮะต้องมีเลยฮะ สล็อต เอส ดี card นั่นเองฮะกลับมาแล้วฮะโอ้โหหลายคนรู้สึกว่ามันใช้ง่ายขึ้นเยอะเลยฮะแต่ว่าต้องมี ซี เอฟ Express ไว้อย่างที่บอกว่าถึงจะทำฟังก์ชันต่างๆที่เขาสามารถเคลมออกมาได้ในตัว แซด แปด นั่นเองฮะงานประกอบต่างๆฮะอึดถึกทนเหมือนเดิมนะแล้วก็งานจับต่างๆฮะไม่มีนิ้วก้อยหลุดอะไรแน่นอนนะตัวนี้บึกบืนพอสมควรนะจับไปเนี่ยรู้สึกว่าแน่นๆเลยฮะใครที่มือใหญ่นิ้วยาวอะไรแบบนี้ฮะนิ้วใหญ่เนี่ยเขาออกแบบมาดีแล้วก็จับได้แบบเต็มๆเหมือนเดิมฮะรวมถึงสิ่งสุดท้ายที่อยากจะพูดฮะในส่วนของจอนั่นเองฮะโอ้โหหลายคนฮือฮาอีกแล้วฮะ Nikon ซีเรียสกับส่วนเล็กๆน้อยๆเยอะขึ้นมากฮะใน แซด แปด นะก่อนอื่นเลยจอแบบ แซด แปด ที่เคยมีมาฮะ แซด หก แซด เจ็ด งัดออกมาแบบนี้นะแล้วก็เงยแบบนี้ฮะรวมถึงจะถ่าย เก้าสิบ องศาแบบนี้สามารถทำได้อยู่แล้วนะแต่พอเราพับกลับเข้าไป ตรงนี้ฮะมีสวิตช์ให้เห็นนะพอกดออกมาปุ๊บสามารถที่จะหันออกมาแบบนี้ได้ฮะก็เหมาะสำหรับใครที่จะไปถ่ายแนวตั้งอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็พลิกมาดูอย่างนี้ได้ฮะแล้วก็ถ้าพลิกลงไปด้านล่างก็ถือว่าพลิกได้น้อยไปหน่อยนะมันประมาณแค่นี้เองฮะสำหรับใครที่ถ่ายมุมสูงอันนี้คือต้องมุมสูงแล้วแนวตั้งด้วยฮะก็อาจจะรู้สึกว่ามันพับลงมาน้อยไปหน่อยนะแต่ขณะเดียวกันฮะพอพับออกมาแบบนี้แล้วก็ยังสามารถพับงัดออกมาแบบนี้ได้อีกฮะทำให้เห็นว่าจอมันเนี่ยออกแบบมาค่อนข้างดีมากๆฮะเห็นแบบนี้แล้วก็นึกถึงจอของ Sony เอ เจ็ด อาร์ Mark ไฟว์ นั่นเองฮะแต่ว่า เอ เจ็ด อาร์ Mark ไฟว์ นอกจากจะออกมาแบบนี้แล้วมันสามารถพลิกมาด้านหน้าเพื่อไปถ่ายตัวเองได้ด้วยนะอันนี้ข้อเสียเลยก็คือไม่สามารถพลิกกลับไปถ่ายตัวเองได้ฮะใครที่อยากตั้งกล้องไว้แล้วก็ถ่ายตัวเองเห็นจอแบบนี้อาจจะทำไม่ได้ในตัวนี้นั่นเองฮะรวมถึงโครงสร้างต่างๆฮะผมสังเกตว่า เขาทำค่อนข้างแข็งแรงแหละแต่ว่าสิ่งที่เห็นแล้วมันงอกออกมาเลยคือในส่วนของสายแพนะจะวิ่งออกมาตรงนี้ฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นแผ่นเหล็กที่เอามารับเฟรมของจอนะแล้วก็สายแพเนี่ยวิ่งต่อเข้ามาเข้าจอตรงนี้ฮะเห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเปราะบางในส่วนของสายแพนะอาจจะต้องระวังเรื่องของน้ำฝุ่นอะไรแบบนี้นะรวมถึงการทำความสะอาดเอาแปรงไปปัดอะไรแบบนี้ฮะอาจจะต้องระวังเยอะนิดนึงฮะพอเป็น เอ เจ็ด อาร์ Mark ไฟว์ เนี่ยมันจะเป็นโมดูลจอเหล็กนี้แล้วก็พลิกออกมาด้านนี้แล้วส่วนที่เป็นสายแพเราจะเห็นแค่ท่อนแรกนะแต่อันนี้จะเห็นสายแพทั้งท่อนแรกแล้วก็ท่อนหลังด้วยนั่นเองฮะอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงครับสิ่งถัดมาที่ยกมาจาก แซด เก้า เลยฮะคือ แซด แปด ตัวนี้ไม่มี Mechanic Shutter ฮะตัดออกไปทั้งยวงเลยนะหลายคนนะโอ้โหถามว่าเฮ้ยกล้องเดี๋ยวนี้มันจำเป็นหรือเปล่าฮะกับ Mechanic Shutter ฮะ แซด เก้า พิสูจน์มาแล้วว่า Mechanic Shutter ไม่ใช่เรื่องจำเป็นอีกต่อไปนะเพราะว่า Stack CMOS ของเขาถือว่าเก่งมากฮะเรื่อง rolling ต่างๆเนี่ยหายไปเลยฮะเรื่องการถ่ายเงียบฮะแน่นอนว่าได้เปรียบสุดๆฮะเงียบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะอยากจะได้เสียงเบาเสียงดัง กดเข้าไปได้เลยฮะสามารถเข้าไปปรับด้านในฮะรวมถึงใส่หูฟังถ่ายอยากได้ยินเสียงผ่านหูฟังแค่นั้นสามารถทำได้เลยฮะม่านชัตเตอร์ฮะไม่มีส่วนของกี่ช็อตแล้วจะเจ๊งต้องเปลี่ยนม่านไหมกำหนดเท่าไหร่ฮะแน่นอนไม่มีม่านไม่มีส่วนนี้มา limit อีกต่อไปฮะรวมถึงอิเล็กทรอนิกส์ชัตเตอร์ของเขาฮะสามารถทำ speed ได้ถึงหนึ่งต่อ สามหมื่นสองพัน วินาทีฮะแน่นอนว่าเอาไปสอดรับกับเลนส์ที่มีความสว่างมากๆอย่างเช่น เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า ฮะหรือว่า เอฟ หนึ่งจุดสอง อะไรแบบนี้ครับหลายคนนะบอกว่า Nikon เนี่ยเน้นไปที่ภาพนิ่งนะวิดีโอไม่ค่อยเน้นนะส่วนใหญ่เนี่ยฟังก์ชันที่ออกมาแล้วรู้สึกว้าวเนี่ยเป็นส่วนของภาพนิ่งหมดเลยนะวิดีโอเนี่ยพอเจาะลึกเข้าไปฮะอาจจะสู้พวก Sony หรือ Canon ไม่ได้ฮะก่อนอื่นเลยฮะผมอยากเจาะไปที่ส่วนของวิดีโอก่อนเลยฮะว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างนะ Performance ในส่วนวิดีโอฮะ แปด เค หกสิบ เฟรมฮะ แล้วก็ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะ ในส่วนที่เป็น แปด เค เนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้ฮะ limit มันอยู่ที่ เก้าสิบ นาทีฮะ ชั่วโมงครึ่งเนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะ ถ่ายต่อเนื่องลงไปในการ์ดเลยฮะ แล้วก็ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมตัวนี้เคลมไว้ สอง ชั่วโมงฮะ ถือว่าเป็นสเปคที่น่าสนใจเลยนะ เพราะตัวนี้ฮะก็ใช้ ซี เอฟ Express ด้วยนะ ทำให้สามารถที่จะถ่ายทอดข้อมูลลงไปในการ์ดได้แบบสบายๆเลย รวมถึง CMOS Stack ของเขาด้วยนั่นเองครับ เจาะลึกลงไปอีกนิดนึงฮะ ProRes เอช คิว สิบ บิต สี่สองสอง ฮะ อันนี้ถ่ายลงไปในการ์ด internal ได้เลยนะ แล้วก็ถ้าต่อ external แยกออกไปฮะ ก็จะเป็น สิบสอง บิต RAW นั่นเองนะ รวมถึง N-Log นะ เอช แอล จี ของเขาฮะ ยังมีอยู่ในตัวนี้ครบๆครับ ที่เห็นอยู่ทั้งหมดฮะ คือฟังก์ชันในกล้อง Z แปด ฮะ ในส่วนของวิดีโอเนี่ย โอ้โห เรียกว่า สิบสอง อย่างในตรงนี้ฮะ เรียกว่าจัดเต็มในส่วนของวิดีโอจริงๆฮะ เราจะเริ่มไปที่อันแรกเลยฮะ Red Record Border ฮะ ก็คือเป็นขอบแดงนะ ตอนที่เราถ่ายฮะ Focus Peaking มี Zebra มี Waveform มีฮะ อันนี้คือฟังก์ชันที่อยู่ในจอมอนิเตอร์ดีๆตัวหนึ่งถูกใส่ลงไปใน Z แปด เลยฮะ ไฟล์ ไอ เอส โอ ฮะ สามารถที่จะตั้ง ไอ เอส โอ แบบละเอียดได้ทีละสเต็ปเลยนะ Linear Focus ฮะ ทำให้โฟกัสได้อย่างไหลลื่นฮะ รวมถึงสามารถไป custom ในส่วนของ Auto Focus Speed แล้วก็ Tracking ด้วยฮะ อยากให้ Tracking เร็วช้าฮะ เปลี่ยนโฟกัสเร็วช้าสามารถไปตั้งได้หมดเลยนะ Video Info Display ฮะ ตัวนี้น่าสนใจมากนะ ก่อนหน้านี้เนี่ย Nikon นะ อย่างที่บอกว่าไม่เน้นในส่วนของวิดีโอนะ พอถ่ายวิดีโอไปเนี่ย เฮ้ย เรากำลังเซตค่าอะไรอยู่ฮะ อาจจะไม่รู้จะเข้าไปดูตรงไหนนะ ต้องเข้าไปดูเมนูทีละค่านะ ซึ่งอยู่คนละหน้าด้วยฮะ อันนั้นค่อนข้างยุ่งยากนะ แต่ตอนนี้เป็น Info Display ขึ้นมาแบบนี้เลยฮะ ในส่วนของเสียงก็มีการพัฒนาให้ดีขึ้นด้วยฮะ ทั้งไมค์นอกที่เอามาต่อนะ สามารถต่อแบบผ่าน เอ็กซ์ แอล อาร์ อุปกรณ์เสริมแยกต่างๆได้หมดแล้วนะ Time Code ฮะ สามารถมาเจาะดูได้นะ รวมถึง Slow Shutter Speed ฮะ ถ่ายได้ถึง หนึ่งต่อสี่ วินาทีด้วยกันนะ แล้วก็ยังมี RAW Proxy File ไว้ตัดต่ออีกด้วยครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบมากฮะ คือส่วนของ Black Bar นั่นเองฮะ Z แปด เนี่ยแสดงให้เห็นเลยนะว่า Nikon เริ่มจริงจังกับวิดีโอแบบเอาจริงเอาจังมากขึ้นนะ Black Bar จะเป็นขอบดำบนล่างนะ แล้วเขาก็ยัดค่าต่างๆลงไปที่ Black Bar ฮะ อันนี้เหมือน Sony เลยฮะ ตระกูล เอฟ เอ็กซ์ สามสิบ อะไรพวกนี้ฮะ มี Black Bar นะ ยัดแม้กระทั่งแบบว่าสเกลเสียงฮะ แอล อาร์ อย่างงี้ฮะ ยัดเข้าไปในข้างบนเลยฮะ ทำให้มันไม่เข้ามารบกวนในเฟรมแหละ อันนี้คือเป็นฟังก์ชันที่แบบซีเรียสในกล้องวิดีโอโปรนะ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเสียงฮะ ตัวนี้แล้วก็ Z เก้า เนี่ยสามารถ record ได้ ยี่สิบสี่ บิตนะ ก่อนหน้านี้ถ้าเป็น Z หก Z เจ็ด ธรรมดาใช่ไหม สิบหก บิตฮะ ส่วนถัดมาเรามาว่ากันถึงส่วนของภาพนิ่งกันบ้างฮะ ไฟล์ HEIF ฮะ Z แปด มี Z เก้า ไม่มีฮะ แน่นอนว่าบิตเยอะกว่า JPEG นะ JPEG ทั่วไปเนี่ย แปด บิตฮะ ตัวนี้ สิบ บิตนะ detail ดีกว่าฮะ Dynamic Range กว้างกว่า แต่ว่าขนาดไฟล์ใกล้เคียงกับ JPEG ฮะ ใครที่ชอบใช้ไฟล์ HEIF นะ โปรแกรมต่างๆที่ใช้ตกแต่งฮะ รองรับไฟล์ HEIF ฮะ ตัวนี้มีนะ Z เก้า ไม่มีครับ ส่วนถัดมาฮะคือส่วนที่เอาไว้ถ่าย Portrait ฮะ สีผิวของคนนะ เป็นเรื่องซีเรียสสำหรับตากล้องบางคนไปแล้วฮะ ส่วนนี้ฮะณวันที่รีวิวฮะ Z เก้า เฟิร์มแวร์ สามจุดหนึ่ง ฮะ ยังไม่มีนะ มีเฉพาะ Z แปด นะ คือ สอง ฟังก์ชันนี้เลยฮะ ที่เกี่ยวกับสีผิวคนนะ อันแรกคือ Skin Softening ฮะ สามารถเข้าไปเลยฮะ ปรับหน้าเนียน หนึ่ง สอง สาม ฮะ หรือว่าจะ off ไว้ก็ได้นะ รวมถึงอีกอันหนึ่งฮะ Portrait Impression Balance นะ อันนี้ผมชอบมากนะ เพราะว่าเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันเหมือนแบบว่าเป็น histogram สีเลยนะ สอง มิติฮะ สามารถปรับในส่วนของอมเหลืองฮะ หรือว่าอมชมพูนะ แล้วก็มีความสว่างความมืดอะไรแบบนี้ฮะ ใครอยากได้สีผิวแบบไหนก็ไปปรับตรงนี้ได้เลยนะ Nikon ถือว่าทำในส่วนนี้ออกมาได้ค่อนข้างดีนะในส่วน Portrait นะ อันนี้ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ Z เก้า ณวันนี้ยังไม่มีครับ ฟังก์ชันที่เห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดฮะ เป็นส่วนที่ Nikon ทำมาเพื่อถ่ายในที่มืดโดยเฉพาะนะ หลายอันนะ แทบทั้งหมดเลยก็ว่าได้ฮะ มีตั้งแต่ Z เก้า แล้วนะ ผมจะทวนให้ฟังอีกครั้งฮะ อันแรกฮะ Star Live View ฮะ โอ้โห เรียกว่าพอเราไปถ่ายดาวนะ อยู่ในที่มืดจัดๆเลยฮะ พอเปิดฟังก์ชันนี้ปุ๊บเนี่ย กล้องสามารถโฟกัสแล้วก็เห็นสิ่งที่ลบมากถึงลบเก้า อี วี ได้ฮะ อันนี้เขาดอกจันไปนิดนึงนะ เมื่อคุณใช้กับ f หนึ่งจุดสอง นะ ได้ถึงลบเก้า อี วี นะ แต่พอ f อาจจะไม่ถึง หนึ่งจุดสอง เนี่ย ลบเก้า อี วี มันก็จะน้อยลงมาแหละ อาจจะเป็นลบแปด ลบเจ็ด อะไรอย่างนี้ลงมา แต่ว่าลบเก้า อี วี กับ f หนึ่งจุดสอง ถือว่าทำได้ดีมากในโหมดนี้นะ ฟังก์ชันถัดมาคือส่วนของปุ่มที่มีเรืองแสงออกมานั่นเองฮะ ใครที่เป็นสายถ่ายที่มืดนะ โอ้โห อันนี้มีประโยชน์มากมายมหาศาลนะ ไม่งั้นต้องไปคลำกันนะว่า เฮ้ย ฉันกดปุ่มไหนกดผิดกดถูกนะ บางทีต้องเอามือถือมาเปิดไฟฉายส่องฮะ โอ้โห กดผิดกดถูก แต่ว่า Nikon ฮะ ทำปุ่มเรืองแสงมาตั้งแต่สมัย ดี ห้า นะ รวมถึง Z เก้า แล้วก็ Z แปด ตัวนี้ก็มีเช่นกันนะ Warm Display Color นะ เมนูจะเป็นสีแดงแบบนี้หมดเลยฮะ เห็น Live View ต่างๆเนี่ยสามารถมองได้ในที่มืดแบบไม่แสบตานั่นเองฮะ เพราะว่าคิดภาพถ้าเราอยู่ในที่มืดมากๆเพื่อจะถ่ายดาวนะ แล้วฟังก์ชันเนี่ยเป็นตัวอักษรสีขาวฮะ แน่นอนว่าสว่างออกมาดูนานๆถ่ายนานๆนะ อาจจะปวดตาได้นั่นเองฮะ Viewfinder แบบ Brightness ฮะ อันนี้ก็ถือว่าเจ๋งมากๆฮะ แล้วก็สามารถปรับเป็น Low หนึ่ง Low สอง ได้ด้วยนะ ที่มืดฮะ อี วี เอฟ ถ้าสว่างมากๆก็ปวดตาเช่นกันฮะ รวมถึง Image Frame Display ฮะ อันนี้ก็สามารถมีเส้นขาวๆรอบๆภาพขึ้นมาให้เราดูได้ฮะ ตอนที่เราถ่ายนะ ไม่ต้องแบบว่ากระพริบหรือว่ามี Black out ฮะ ก็มีเส้นขาวๆขึ้นมาแบบนี้จบเลยครับ มาดูฟังก์ชันในการถ่ายต่อเนื่องฮะ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าไม่ยิ่งหย่อนไปกว่า Z เก้า นะ จัดเต็มจริงๆฮะ ใครที่เป็นสายถ่ายนกนะ หรือว่าถ่ายกีฬาแบบซีเรียสฮะ ผมบอกเลยว่า Z แปด ตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนะ เริ่มกันด้วยการถ่าย RAW ฮะ RAW JPEG ฮะ ถ่ายต่อเนื่อง ยี่สิบ เฟรมต่อวินาทีนะ แล้วก็ buffer เขาเคลมว่า หนึ่งพัน บวกฮะ หมายความว่าคุณสามารถกด RAW ต่อเนื่อง ยี่สิบ เฟรมเนี่ยแบบตึ๊ดๆๆๆต่อเนื่องค้างไว้เลยฮะ ห้าสิบ วิเป็นอย่างน้อยนะ อันนี้แน่นอนฮะ ผลพวงมาจาก Stack CMOS รวมถึงการ์ดที่เป็น ซี เอฟ Express ของเขาฮะ ถัดออกมาหน่อยฮะ เป็น JPEG แบบ Full Resolution นะ สี่สิบห้า ล้านของเขาฮะ สามสิบ เฟรม per sec ฮะ เบาๆฮะ ถือว่าทำได้เยอะอยู่แล้ว สามสิบ ในยุคนี้คือมันเยอะมากๆ บนเซนเซอร์ Full Frame แบบนี้นะ แล้วก็ไม่พอฮะ ใครที่เป็นสายรัวสุดๆนะ หกสิบ เฟรม per sec ของเขาบน JPEG ลดลงมาเหลือ สิบเก้า ล้านพิกเซลฮะ แล้วก็ใครที่อยากถ่ายรัวสุดๆ แทบจะเป็นวิดีโออยู่แล้วนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec ฮะ อันนี้ถ่ายได้ที่ความละเอียด สิบเอ็ด ล้านด้วยกันนะ speed ทั้งหมดที่ว่ามาฮะ รวมถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมต่อวินาทีของเขาฮะ อันนี้ต้องบอกว่าทำงานแบบ Black out free นะ ก็คือไม่มีดำๆขึ้นมาเลยฮะ ปกติจะเป็นดำๆไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหม แต่อันนี้คือเหมือนมีกรอบบอกเฉยๆฮะ เราก็ถ่ายกรอบมันก็กระพริบไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมฮะ แน่นอนว่ามันไม่มี Mechanic Shutter อยู่แล้วฮะ เข้าใจหรือยังฮะว่าทำไมมันถึงต้องไม่มี Mechanic Shutter นะ ไม่มี Mechanic Shutter เซนเซอร์ที่เป็น Stack ฮะ รวมถึงการ์ดแบบ ซี เอฟ Express ฮะ ทำงานร่วมกัน สาม อย่างฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมตรงนี้ทำได้แบบสบายๆบน สิบเอ็ด ล้านพิกเซลนะ รวมถึงใครที่อยากจะไป pre-shooting ด้วยนะ หมายถึงว่า เฮ้ย เวลาเราเล็งอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรากดนะ บางทีเนี่ย จังหวะที่เรากดลั่นไปเนี่ย มันอาจจะไม่ทันกับ subject นั้นถูกไหม เราก็เปิด pre-shooting ไว้ด้วยฮะ แล้วยิ่งคุณไปเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมไว้ฮะ ทันทีที่คุณกดปุ๊บ มันจะ pre-shooting หนึ่ง วินาทีก่อนที่เรากดนะ ก็คือทำได้สูงสุดอย่างที่บอกไปฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเช่นกันนะ เรียกว่าโอ้โห ต่อไปนี้ฮะ ไม่ว่าจังหวะนกหรือจังหวะกีฬาใดๆฮะ ไม่มีอะไรลอดพ้นไปจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมตรงนี้แน่นอนครับ นอกจากนี้ฮะ Nikon ยังมีฟังก์ชันที่เป็น Creative สำหรับช่วยในการถ่ายภาพอีกเยอะแยะมากมายฮะ ผมขอไปแบบเร็วๆเลยฮะ อันแรกเนี่ย Creative Picture Control นะ ย้อมสีต่างๆ มีให้เลือกเยอะแยะฮะ Long Exposure ฮะ อันนี้สามารถถ่าย speed ช้าได้สูงสุดในกล้องเลยนะ เก้าร้อย วินาทีฮะล่อไป speed แบบ เก้าร้อย วินาทีเลยอะไรแบบนี้ฮะใครที่เป็นสายลากยาวๆนะหรือว่าจะเป็น focus shift ฮะถ่าย stack ฮะอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะ In Camera Motion Brain ฮะก็สามารถถ่ายหลายๆรูปฮะต่อเนื่องแบบชึบๆๆแล้วก็เอาส่วนที่ต่างกันมาเรียงซ้อนกันได้ฮะ Multi Exposure ก็สามารถทำได้นะฉายแสงซ้ำมาอาจจะถ่ายภาพหลายภาพมาซ้อนกันอะไรแบบนี้ฮะรวมถึง Interval Timer หรือว่า Time Lapse Movie ฮะตัวนี้ก็มีในกล้องเช่นกันครับส่วนถัดมาฮะคือความสามารถในการโฟกัส เอ เอฟ ของเขานั่นเองฮะแน่นอนว่าพัฒนาไปไกลมากๆแล้วแหละแทบจะยกของ แซด เก้า มาเลยฮะถ่ายคนจับหน้าจับตาถ่ายน้องหมาน้องแมวฮะหรือว่าถ่ายนกนะถ่ายรถถ่ายมอเตอร์ไซค์ยานพาหนะต่างๆฮะจัดเต็มฮะแล้วก็ในส่วนที่เป็น Airplane นะหรือว่าเครื่องบินเนี่ย แซด แปด มีเป็นตัวแรกนะ แซด เก้า ไม่มีฮะนอกจากสามารถถ่ายเครื่องบินได้แล้วเนี่ยมันยังสามารถเลือกได้ฮะว่าเราอยากจะโฟกัสในส่วนของ body เครื่องบินนะหรือว่าตรงส่วนที่เป็นหน้า cockpit อันนี้ก็สามารถเลือกฟังก์ชันเข้าไปตรงนี้ได้เลยฮะมีเฉพาะใน แซด แปด เท่านั้นนะรวมถึงยังมี ทรี ดี Tracking ฮะอันนี้มีทั้ง แซด เก้า แซด แปด นะที่เราสามารถ track อะไรก็ได้บนภาพฮะอันนี้ถือว่าดีมากๆแล้วก็เป็นฟังก์ชันที่ผมใช้บ่อยมากๆฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยใช้จุดโฟกัสทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบสาม จุดด้วยกันครับ Wide Area เอ เอฟ ของเขาฮะทั้ง ยี่สิบ รูปแบบยังมีให้เห็นในตัวนี้ฮะเหมือนกับ แซด เก้า ทุกประการแล้วก็ยังทำงานร่วมกับ ไอ เอ เอฟ ได้เหมือนเดิมอีกด้วยครับ เรียกว่าจัดเต็มจริงๆฮะสำหรับฟังก์ชันต่างๆใน Nikon แซด แปด นั่นเองฮะยกมาทั้งยวงเลยจาก แซด เก้า นะบางอย่างงอกมาเพิ่มด้วยฮะฟังก์ชันแปลกๆใหม่ๆเรียกว่าเสริมเข้ามานะรวมถึงรายละเอียดต่างๆนะเช่นจอแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันที่เป็นวิดีโอนะเรียกว่า Nikon หันมาสนใจวิดีโอแบบเต็มๆในตัว แซด แปด ฮะตัวนี้มันก็เลยออกมาเก่งทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอด้วยนั่นเองฮะใครที่ลังเลอยู่นะอาจจะใช้พวก แซด หก อยู่ แซด เจ็ด อยู่ฮะตัวนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเปลี่ยนมาคุ้มแน่นอนนะหรือว่าใครที่เล็ง แซด เก้า ฮะแต่ว่ารู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปฟังก์ชันมันดีมากแหละแต่ว่าเฮ้ยใหญ่เกินหนักเกินนะพกพาต่างๆอาจจะไม่สะดวกนะตัวนี้ถือว่าเหมาะมือคล่องมือรวมถึงราคาที่เบากว่า แซด เก้า ด้วยนั่นเองฮะใครเป็นสาวก Nikon นะพลาดไม่ได้เลยกับ แซด แปด ตัวนี้ฮะแล้วก็ก่อนจากลากันไปฮะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยฮะแล้วพบกัน อี พี ต่อไปฮะและถึงเวลาแล้วครับที่คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ